เปิดตัวแบบสตรีมเมอร์ ประเทศไทย <laughs> เช็คไปดูช่องอื่นแล้ว ทุกคนจะเป็นแบบ ค้าง5 นาที ค้าง5 นาที ค้าง5 นาที <laughs> คือแบบ หรือชิปต้องทำกันบ้างวะ
Help me.
ถอยมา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  <laughs> ไม่คุ้มเลย โอเคได้อยู่ ได้อยู่ เอ้า โธ่ ได้อยู่ได้อยู่
I'm dying.
What the
<laughs> Yeah, boy.
เอาตายนะเอาตายนะ What the fuck อะไรวะเนี่ย <laughs> ชิปไม่เข้าใจ ชิปเข้าใจนิดหน่อยแต่ไม่เข้าใจมากๆว่ะ
Hello there.
อุ้ยกด นาโล ลากผิด ลากอย่างรวดเร็ว ก็คิวยั่วๆไปสิขา อุ้ยอุ้ยรู้นะรู้นะคิดอะไรอยู่สมุไรสมุไร นายเป็นเพื่อนร่วมทีมที่ดี เก่งมาก ดูแล้วจ้า ลากหัวคมๆไปหนึ่ง เก็บเด็ก โอ้โห อุ้ยซามูไร แต่งงานกันเถอะ ใจตรงกันเกิน กลับแป๊บ แคทเธอรีนเธอยิงมัน <laughs> ตำนานจัด
แคทเธอรีนยิงมาสิ
ได้ค่ะ
อุ้ย What the fuck โอ้ยโอ้ยเขาจะยินฉันแหลก เอา ตอนนี้เหมือนทำคอนเทนต์ YouTube อยู่ แบบสมัคร ID ใหม่เพื่อให้เจอคนที่แบบเสมอแบบ แคทเธอรีนเธอยิงมัน อุ้ย อุ้ย ไม่นะครับเค โอเค คุณตำรวจค่ะ หนูยังไม่อยากโยนค่ะ ขอบคุณค่ะที่รัก โอ้โหสิ เดินไม่สนบีดเลย ถอยมาหน่อยไหม เดี๋ยวมันจะโยนเนาะ แม่งติดแถบชิปกันทุกคน อุ้ย อย่าทำน้อง
Oh no!
โอ้โหชิปตีโคตรแรงอะ แรงเกิน แรงเกินไปมาก เอาใครจับใครวะเนี่ย โอ้ยงงไปหมดแล้ว เฮ้ย แป๊บนึง เดี๋ยว ยากหน่อย เดี๋ยวแป๊บนึง เอ็น เอ็นก่อนไหมจะได้ไปดูว่ามันดาวกี่ดวง ชิปตาลายอะ ชิปว่าชิปทำอะไรมาเยอะเกินไปในวันนี้ ขอบคุณนะคะ โหไม่ได้ดาวเยอะๆมานานมากเลยว่าขอบคุณมากเลยนะคะคุณปริว ขอบคุณพระธรรมประสงค์ จริงเหรอ 15,000แล้วเหรอ เย้ทุกคนชิปก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าครบ 15,000 ฟอแล้ว ขอบคุณ สำหรับ 15,000 ดาวจากพี่เป๊มากเลยครับ แล้วก็ขอบคุณที่คนที่อยู่ใน stream ชิปแล้วก็ follow page กันจนถึง 15,000 แล้ว โอ้ my god ว้าว ชิป ไม่คิดไม่ฝันจริงว่ามันจะมาถึงจุดนี้ ก็เกม L อ่ะ มันก็คงคนดูไม่เยอะอยู่แล้วหรือเปล่าวะ แบบในความคิดตัวเองแล้วก็แบบ คงทำได้แบบเรื่อยๆชิวๆหรอมั้ง แต่ว้าว ไกลเหมือนกันนะสำหรับชีวิตมันไกลมาก โอ้ my god ขอบคุณนะคะ ขอเล่นต่อนะ <laughs> ฝันดีแล้วคืนนี้ เก็บ แคปเก็บไว้ลง story กันแย่แล้วจะ10 นาทีแล้วคุณ เฮ้ย ดีใจอ่ะ ดีใจจัง19 คนใครยังไม่นอนบ้างคะ เอา <laughs> เค อีกตาก่อนนอนแล้วกัน เขาไม่หัวร้อนก่อนนอนมันจะโคคอนเซปต์ช่องเราได้ไง พรุ่งนี้ก็วันจันทร์แล้วดึกหน่อยไปเออว่ะพรุ่งนี้มันวันจันทร์ทำไมคนดูเยอะจัง ไม่นอนกันหรอเด็กๆหรือว่าช่องเราไม่ค่อยมีเด็กๆนะ นั่งดูไปหมาข้างนอกกันกันไปจอยเวอร์ เกลียดอะ เนียน ปะ
I am coming.
อุ้ยแม่งไกลไม้ไกลมือเหลือเกินว่ะ
Wanna see the fireworks?
คลิปอันติ damage เข้าไหมวะนะ โอเคสวย ทำไมรู้สึกว่าจะโดน ulti แอดตายกันหมดเราสาม <laughs> ไปดีกว่า เขาไม่มาคนหนึ่งดิเวนดีแล้วที่ไม่มา ไม่ได้ปะ อุ้ยแย่แล้ว อุ้ยขัดสวยมากกะลิโอ แบบสับ อ้าวทำไม นั่นแหละ เลิศค่ะสาวฆ่ามันเออแหละโจกไปเฮ อ่ะ เพนต้าอยู่ที่คัน แต่ <laughs> สวยละจ้า หุยหุยหุย ยาวไปยาวไป คือชิปไม่ได้โดนริเว่นเลยนะจะบอกให้ ชิปโดนบ๊อบตีจนเลือดเหลือแค่เนี้ย <laughs> ชิปหล่อนจริง แล้วชิปก็กำลังจะทำอะไรหล่อนๆต่อไป แล้วผมจะไปแคร์ที่อะไร อุ้ยไปก็ได้ เป็นโรคอะแบบ รู้ทั้งรู้ว่าเธอดีต่อใจนะแต่ชอบทำอะไรที่มันแบบ ไม่ควรอะ แล้วอันนี้มาทำไมเอ่ย สแกน <laughs> ใครพาหล่อนกดสแกนเอ่ย
Hello there.
อุ้ย ขอได้ไหมพี่เพนด้า ขอปอมเด้อ อุ้ยอุ้ยหุย มาดีมาดี เออ อุ้ยไม่ใช่อย่างนี้ค่ะแม่ โอเค สวย อุ้ย อุ้ย โชว์ท่าเท่ว่ะ โชคดีเพื่อน เกาะถึงไหมเกาะถึงไหมเกาะถึงวะโทษนะ ลาก่อน ขอบคุณทุกอย่างที่เคยมีมา นายเป็น support ที่ดีมาก แล้วเราจะจดจำนายตลอดไป ลาข้าม ดูกันที่หนึ่ง หยิบไปกรีดใส่เฉย <laughs> อุ๊ปส์ ไม่ คุณตำรวจคะหมีไม่อยากตาย <laughs> ไม่เอาหาเกินเลย อุ้ย เอาก็พยายามลาดอยู่เนี่ยไม่ได้สักคิว เป็นไง เป็นไง คือแบบ teamwork Friendship is Magic อะเคยดูปะ My Little Pony คุณตำรวจโดดอยู่กับที่ดิ นั่นแหละค่ะ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ใครที่ยังไม่นอนก็ อย่าลืมรีบนอนนะ เดี๋ยวเช้า ชิปก็จะไปหาทำนิดหน่อยก่อนนอน แล้วเดี๋ยวค่อย นอนไม่เกินตี 5ไปแล้ว บ๊ายบาย ฝันดี เจอกันทุกคน
แล้วฟอร์มรุนแรงมากได้พักไปแค่ 20 นาทีมาต่อเลยเนี่ย ผมว่าไฟติดอยู่ได้นะครับบุรีรัมย์เองวันนี้เล่นมา 5 เกม